โอ้หน้างานครับ ไม่ธรรมดาครับฝนตกก็ต้องมาครับวันนี้ยังไงก็ต้องเสร็จ เสา กล้องวงจรปิดแล้วก็ไฟโซลาร์เซลล์ครับคุณดาวโอ้ ยังไงก็ต้องเสร็จครับต้นไม้ก็เต็ม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสด
เอาคอยจะจับให้
ตัวนี้มันจะมีน็อตอยู่เอาเอาไปเสียบลงข้างหลัง
สุกุสุคนนะครับเนาะ อ่านี่คือ
ไม่อย่าเพิ่งใส่ตัวนี้เอาแผงใหญ่ใส่ก่อน
ขั้นตอน กำลัง ติดตั้งอ่ากล้องวงจรปิดเนาะพวกเราโอ
เพราะมันขันน็อตนะ มีน็อตยึดอยู่
้
โอ้ใช้แผง
พวกเราโอ้ยตาบึงหนึ่งสองสามสี่พวกเราโอ้
มาน็อตมา
ถือว่าสุดยอดนะครับเนาะพวกเรา
ถ้าเสียบนี่ก็คือจบเลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นไงสร้างติดตั้งเป็นอยู่บ่
งูงูโอ้ snake fish fish งูปลาปลาแล้วครับ
มาเด้อพี่น้องมาติดตั้งวงจรปิดน้ำกันพี่น้องอันเลี้ยวเลี้ยวนะ <laughs> กินข้าวอยู่กับมาเด้อพี่น้องมานะอันนี้ก็คือกันนี่
เป็นบ่เป็นกัน
มาเด้อพี่น้องมามาติดกล้องวงจรปิดเด้อพอนะ <laughs> อ่าเอาขันขันลงไปอันนี้ก็โอ้ยอันนี้ก็สวเด้ออันนี้สวกับมาเบิกคือกัน
ดอกไข่ควง มีได้แล้ว
<laughs> เออ ไงบ่ตัว
ฮะ
ไงบ่
เออ
บักโอโลนี่
เนี่ยอยู่ในศูนย์นั้นน้อยๆนึง
อืม บ่อันนี้หน่อย
สี่ สี่ตัว
โอ้อันนี้รุ่นรุ่นไม่ธรรมดาอันนี้นะ
อันรุ่นใหญ่นี่
อันนี้รุ่นใหญ่
จังไหน
super big เลยนี่
จังไหนเพิ่งก็ไล่ต่อลำโพงไว้ตามมุมละ
อ่า
น็อตมันน็อต
เวลาเวลาผู้ใดขับมาบ่ได้มันห้องเด้เออมันจะห้อง
ไม่ใช่น็อตมันนะ ใช่น็อตมันไหมเนี่ย
มาห้องว่าออกก็
อู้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 
น็อตมันหัวเล็กกว่านี้
เออนี่นะ นี่
นี่มาตรฐานแล้ว
บรรยากาศตอนนี้เนาะอ่า ให้เพิ่นเซ็ตค่าก่อนได้อ่านี่ครับ
แต่ว่าไอ้นั่นอยู่ข้างล่างนะ
อ่ะกำลังเซตค่าอยู่ตอนนี้เนาะ
มันหัวเล็กกว่านี้น็อตมันนะ
อ่าติดตั้งค่าแล้วก็เซตค่าอยู่อ่าเพิ่นก็โอ้โห
มันเข้ารูไม่ได้ แมนนี่เด้มาเบิ่งดู
กำลังเซตค่าอยู่ตอนนี้นะ นี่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 
มันต้องเข้านี่นี่
อ่ะ
มันต้องจมลงไป
ใส่ ขันให้ไม่ได้เลย
อืม
อ่า
โหมันต้อง
อ่ะ
มีไหมตัวเล็กกว่านี้
นี่บรรยากาศอยู่ตอนนี้นะฝนก็ตก
ก็เมื่อป้าเพิ่นแช่ให้
อืม
ให้เจ้าของมันจะมีเครื่องที่ผูกกับตัวนี้อันเดียว อ๋อ
โอ้ อ่าบริษัทเที่ยงธรรมเบิ้งบริษัทเที่ยงธรรมโอ้
โอเค
อุดา
ไทยแลนด์อะไรนะ
ฮะ เออ
ไทยแลนด์โอลี่
ไทยแลนด์โอลี่ปา
อ๋อเดี๋ยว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 
เบิ้งมันสมปูน โอ
เอาเอา
้
เอา
โอ้
พอแล้วได้แล้ว
อ่าพุทธาปลามันอยู่ในโคกในป่าเด้มันบ่มีอันทรายเอามาอยู่มันบ่พอเนาะอ่าฮะก็ฟังแล้วปูนเหลือบ่ต้องเอาเมื่อเอาเฮ็ดจังซี่โลด
เอา ดันมาทางนี้หน่อย ดันมาทางนี้
เหรอ
เออโอเคโอเค
ใช่ใช่ โอ้ควบคุมงานอยู่
ผ่าน
เดี๋ยวค่อยมิกมิกดินนะ
อ่ะ
เป๊ะ
เดี๋ยวมิกดินให้
เพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นก็ยังงงเด้อนี่เด้อว่าคนไทยเขาผสมปูนกันอย่างนี้ เออพุ่นอ่ะอ่าเพิ่นยังยืนยืนงงเลยพุ่นนะโอ้เกาหัวงอกงอกงอก
เอาน้ำใส่ป่ะนี่
โอ้บริษัทเที่ยงธรรม
เอามาใส่เอาน้ำมา
พุ่นอ่ะปูนครับปูนซีเมนต์หมดอ่ะโอ้โห นี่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 อันนี้ก็คือเสาเนาะอ่าเสากล้องวงจรปิดนี่นี่นี่เฮ็ดอีหยังเนี่ย บริษัทเที่ยงธรรมมาทำงานที่ไหนมาทำงานที่ไหน
สวนฮาร์ดออ
สวนอะไรนะ
ฮาร์ดออ
ฮาร์ดออโอ้ที่บ้านจำปาดงเนาะอ่ะโอเคครับโอ้โห คนงานกำลังลงมือบริษัทเที่ยงธรรมวันนี้ก็ ตัดหญ้าครับตัดหญ้าหมดเลยนะครับเนาะอ่าทั้งหมดสิบสี่ไร่นะครับเนาะสิบสี่ไร่วันนี้ก็ตัด หญ้าออกจนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะวันนี้เรามาทำงานวันที่สามนะครับเนาะอยู่ที่อ่าสวน ฮาร์ดออเนาะอ่านี่ครับ
ฮาร์ดออฮาร์ดออ
ฮาร์ดออโอ
หัวใจทั้งหมด
ฮะ
หัวใจทั้งหมด
หัวใจทั้งหมด
ใช่
อยู่ไหน
ฮาร์ดออน่ะแปลว่าหัวใจทั้งหมด
หัวใจทั้งหมดโอ้อ่าอ่าอ่าโอเคครับผม
ใช่ ได้อยู่นะภาษาอังกฤษ
อ่าวันนี้เราก็ทำงานวันที่สามนะครับเนาะ
หลายวะ
อยู่ที่อ่า สวนฮาร์ดออเนาะอ่าเดี๋ยวจะมีการก่อสร้างอ่าประมาณเดือนกุมภาเมษาเนาะอ่าจะขุดคลองอ่าไส้ไก่เขาเรียกว่าเป็นโคกหนองนา
โคกหนองนาโมเดลแมน
โมเดล อ๋ออ่านะครับประมาณเดือนกุมภา
บ่อเลยเนาะฝนมันตกใช่ไหม
นะครับฝนตกใช่ไหม โอ้โห นี่น้ำออกบ่อแล้วขนาดเจาะแป๊บเดียวเนาะอ่าวันนี้เราก็อยู่ที่อ่าสวนฮาร์ดออเนาะอ่าอีกหน่อยเราก็จะกลายเป็นอ่าโคกหนองนา
ฮาร์ดออฮาร์ดออ ฮาร์ดออ
โมเดล เนาะโมเดลใช่ไหม
แมนแมน
อ่าอาจจะเป็นโคกหนองนาโมเดลเร็วๆนี้นะครับเนาะเป็นบ้านสวนเลยก็ว่าได้เนาะ